ดิ เยิ้มนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเป็นไงโหสุดยอดเขียวๆนะครับแล้วก็ฉากขาวๆเนาะแล้วก็ ดีอ่ะคือดีอ่ะนะครับ วันนี้กิน ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ14ไม้มื้อเย็นนะครับ แกล้มผักสลัดแล้วก็แคบหมูนะคู่ใจ วันนี้ลืมพูดสโลแกนเลยหนุ่มหล่อหน้าตี๋นะตาตี่กินโชว์ เปลี่ยนฉากใหม่มันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับแต่บอกได้เลยว่าดี นี่ ดูหมูดิ เยิ้มนะครับ มีผักสลัดมาแก้มแก้เลี่ยน เมนูนี้โนช้อนฮะ ฟังเสียงกรอบๆให้หูแตกไปเลยครับแคบหมู แคบหมูผมเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ กินหลายๆอย่างมันจะได้ รู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับ เห็นถึงความแตกต่าง ดูมันสดชื่นขึ้นมาเนาะผักเขียวๆเนี่ย โหหมูสวยมากเลย น่ะ หมูสวย มันนี่เยิ้มเลยฮะ หมูคำผักคำครับ ข้าวเหนียวตบท้าย วันนี้ไม่เน้นกินเร็วนะไม่เน้นแบบเคี้ยวเร็วๆเคี้ยวแบบนิ่มๆ แต่อร่อยอ่ะ นี่จิ้มไปเลยนะ ถ้ากินข้าวเหนียวหมดนี่หมูไม่หมดแน่เลยมา14ไม้ กินไป3แล้วตอนนี้ อย่ามาท้าผมนะฮะ เพราะผมไม่สู้นะ ไม่ใช่จะเอาอย่างเดียวไม่ใช่ ถ้าผมสู้คนแล้วผมตายไปแล้ว ความสด เอาละเริ่มเร็วแล้ว7ละครึ่งทาง ครึ่งทางนี่แย่เลยนะ ข้าวเหนียวนี้น่าจะเหลือละ เพราะว่าถ้าข้าวเหนียวหมดนี่หมูไม่หมดแน่ ยั่วๆช้าๆ <laughs> โคตรบาปเลยนะผมอะ เผื่อไปยั่วคนหิวไงกลางคืนกลางค่ำกลางคืนเนาะ ถ้าไม่มีผักนะผมอิ่มไปแล้วนะ มันเลี่ยน กินหมูบ่อยๆกินหมูเยอะเมนูเดียวแบบเพียวๆอะไรเงี้ยไม่ไหวนะครับมันเลี่ยน สามไม้เอง อ๋อ15ไม่ใช่14ครับเพราะว่าเขาแถมไม้หนึ่ง ใช่ละ แถมไม้หนึ่ง ถ้าผมเหลือไปไม้นึงจะโกรธผมไหมนะฮะ โอเคเหลือไม้หนึ่ง ให้เป็นแบบขวัญจานนิดนึง ใส่ใบตองแล้วน่ากินขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หนุ่มหล่อหน้าตี๋ครับตาตี่กินโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชอบไหมฉากนี้